อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะเนี่ย ใครน้อ หืม ใครเอ่ยกินนมเนี่ย ใครเอ่ย ดูสิตีสองสี่สิบแล้ว ตัวไหนออกมากินนมแล้วเนี่ยหืม น้องเป็ดเลยน้องปอยเนาะกินนมเนี่ยหืม อันนี้ร้านแฝดนะครับ ร้านแฝดน้องเป็ดเลยน้องพลอยเนาะ ตัวหัวร้านเนี่ยน้องเพชรครับ เอามากินนมแม่ถุงเงิน มากินนมกับลูกมา มากินนมแล้ว นี่ลูกกินนมอยู่ ดูนะครับมันจะมากินนมกับลูกมันไหมมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้วครับมากินนมกับลูกแล้ว อันนี้ลูกกับแม่นะครับอันนี้ลูกกับแม่ น้องถุงเงิน จะเป็นคนละพันธุ์กับลูกเลยนะครับน้องถุงเงินนี่พันธุ์ไวท์เฟสนะครับ แต่ลูกแฝดของเขาเนี่ยเป็นพันธุ์นอร์มอน ได้เชื้อพ่อมีทอง จะไม่ได้พันธุ์แม่สักตัวเลย ครับผม กินไปกินไป ตอนนี้ลูกก็ไม่ได้กินนมเขาแล้วนะครับจะกินนมชงที่ตาชง พอเขาโตแล้วเขาจะไม่กินนมแม่แล้ว อายุก็สี่เดือนเศษๆครับ ช่วงนี้สี่เดือนเศษๆกินไป ไม่ได้พันแม่สักตัวเลยรอลูกลุงเป๋าตุงก็ไม่ได้อ้าวไปซะละ ก็เจอไปคนละทางเลย โอ้พวกลูกหมาเอ้ย ไอตัวไหนยังไม่กินออกมา